สวัสดีครับ วันนี้ GTR Bike ก็จะมานำเสนอจักรยานรุ่นใหม่นะครับ ปี 2020 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Flybird 1 นะครับ เป็นเฟรมอลูมิเนียมดิสเบรก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวย่อมเยานะ ตัวประหยัด เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ชิมาโน่แบบใช้บิดนะครับ 7 สปีดนะครับ จุดพับแข็งแรงนะครับ เป็นดิสเบรก ล้อ 20 นี่ฮะชุดเกียร์ เป็นทัวนี่นะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ เหมาะสำหรับขี่ออกกำลังกาย พับใส่หลังรถไปเที่ยวนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ราคา สนใจก็สามารถติดต่อ 0802515885 ได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ สำหรับท่านใดจะให้ส่งเป็นคันประกอบไปให้เลยก็แจ้งไว้ได้เลยนะครับ LINE 0802515885 ครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ